สวัสดีด้วยนะครับอยู่ผม BK1 นะครับ วันนี้เราอยู่กับ แอดออน นะครับผม Health Bars Pro Add-on นั่นเองนะครับผมเป็นแน่นอนนะครับเกี่ยวกับการโชว์เลือดของม็อบต่างๆนะครับผมในเกม Minecraft บนมือถือของเรานั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ Minecoin นะครับหรือว่า หนึ่งร้อยสี่ นะครับบาทนั่นเองนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม let's go ก็ก่อนจะไปดูกันนะครับผมใครที่อยากจะเติม coin Minecraft นะครับผมก็แนะนำร้านแลนเนลเลยนั่นเองนะครับผมก็สำหรับร้านแลนเนลนะครับผมก็จะรับเติม coin Minecraft นะครับในราคาถูกนะครับผมก็จะมีเกมอื่นๆด้วยนะครับใครที่อยากจะเติมเกมอื่นๆก็มีนะครับอย่างเช่น Roblox นะครับ Free Fire นะครับ Genshin ต่างๆนะครับผมก็จะรับเติมด้วยนั่นเองนะครับผมสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทางคำอธิบายได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าบอกมาจาก BK1 เนาะก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษเพิ่มเติมด้วยนะครับสามารถทักสอบถามแอดมินได้เลยโอเคนะครับเราเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เหมือนว่าจะยังไม่ได้เปิดใช้งานนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับก็จะมีหนังสือ guidebook มาให้นะครับนี่เลยนะ นี่ครับ ก็จะมีบอกวิธีต่างๆนะครับผม แล้วก็วิธีการ craft นะครับ แล้วก็การปรับแต่งต่างๆนะครับผมก็จะสามารถปรับแต่งได้ด้วยนะอันนี้ โอเค นะครับก็มาเรามาดูกันนะครับ โอเคนี่ครับ มีการ custom ด้วยนะ อันนี้คือ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มีแบบพวก gaming อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแบบ monster แบบเขาเรียกว่า บรรยากาศต่างๆนะครับมีไพ่ด้วยเหรอ โอ้โหเยอะมากนะครับ เดี๋ยวลองเลือกสักตัวเลือกหนึ่งแล้วกันอันนี้คือแบบธรรมดานะครับ ลองแบบธรรมดาก่อนนะครับ เอ๊ะทำไมแกะตัวนี้ไม่มีเลือดนะฮะ แต่ว่าแกะตัวนี้มีเลือดนะ นี่ครับอันนี้คือแบบธรรมดา เอ๊ะอันนี้ก็ไม่มีเลือดเดี๋ยวนะ แปลกๆฮะ เอ๊ะอันนี้ก็ไม่มีเลือดเฮ้ย เดี๋ยวนะครับ <laughs> อ่า แต่ว่ากระต่ายมีเลือดนะ เหมือนว่าจะมีอาการบั๊กหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเราลองเสก มอนสักนิดนึงมาดูนะครับโอเคมีนะครับ โอเคมีเลือดนะฮะ โอเคมีเลือด โอเคมีนะเหมือนว่า มอนที่เกิดมาใหม่เนี่ยนะครับผม มันจะ แสดงเลือดนะแต่ว่ามอนเหมือนที่มันอยู่มานานแล้วเนี่ย เหมือนว่าจะบั๊กนะครับ แต่ว่า ผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับเดี๋ยวเราลองบินออกไปดูที่อื่นๆกันดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูปลานะครับปลาใต้น้ำน่าจะมีแหละ หาปลาดูนะครับ นี่ครับผมนี่ครับโชว์เลือดแล้วนะครับ หมึกนะฮะ ซอมบี้น้ำโอเค นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอปลาเลยนะอ๋อนี่ไงเกิดแล้วครับ อ๋อมันจะเขาเรียกว่า เพิ่ง spawn นะผมเพิ่งสร้างโลกมานะครับอาจจะเขาเรียกว่าช้านิดหนึ่งนะครับนี่ครับ ก็จะโชว์เลือดประมาณนี้นั่นเอง นะครับโอเคนะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับเมื่อกี้มันอาจจะมีการผิดพลาดนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเพิ่งสร้างโลกมานี่ครับแกะมีเลือดแล้วนะครับ โอเคนะครับอ่า นะครับใช้ได้ใช้ได้นะครับ ก็รอมอนเกิดนิดนึงนะมอนเมื่อกี้มันเป็นมอนที่ผม อยู่มานานแล้วล่ะ นะครับผมก็อาจจะเขาเรียกว่ายังไม่โหลดนะฮะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะโหลดแล้วล่ะ โอเค นะครับเดี๋ยวมาเราดูแบบพวกม็อบอื่นดีกว่านะครับเอาเป็น creeper มาแล้วกัน creeper นี่นะครับ โอเคโชว์แล้วนะครับ เราปรับแต่งได้เลยนะทุกผู้ชมชอบแบบไหนนะมีสีด้วยนะครับ โอ้โห ค่อนข้างเยอะนะลองสีเขียวดินี่นะครับเลือดก็จะเป็นสีเขียวมานี้ ชอบสีอะไรอ่ะ เอาเช่นเอาเป็น สีม่วงนะครับ นี่ครับ ชื่อด้านบนก็จะเป็นสีม่วงประมาณนี้ อ่ะ อ่ะสีแดงครับ โอเค เอ่อมี อาร์ จี บี ด้วยนะโอ้โห ดีครับ โอ้สุดยอดเลยนะ แล้วก็ try ตรงนี้เนี่ยทุกผู้ชมนะครับชอบแบบไหนนะมีแบบม็อบด้วยนะครับแบบม็อบลองดูดิ โอ้โห โอ้โห โว้โคตรเท่ นะครับคือปรับแต่งได้เยอะจริงนะทุกคน อ่า แบบ gaming อะครับ โอ้โหแบบ ใครที่แบบเป็นสายเกมนะครับ เอาเป็นอะไรเดีย เอ่อ จอยเกมแล้วกันนะครับ <laughs> นี่ ว้าว นะครับสุดยอดไปเลยนะครับชาวเกมเมอร์ อ่ามีแบบ simple นะครับ simple ก็ ธรรมดาธรรมดานะครับ ก็จะได้ไม่รกนะครับ นี่แบบ โชว์แบบ เอช พี แบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมปรับอันนี้แป๊บนึงนะครับ ปรับสีแป๊บนึง รู้สึกว่ามัน อันนี้ไปนะครับ เป็นสีแดงปกติแล้วกัน นะครับ อาร์ จี บี ไป ลายตานะครับไม่ใช่อะไรหรอก โอเคเนี่ยชอบแบบไหนก็แบบนั้นนะครับมีแบบอื่นๆก็มีนะครับนี่แบบอื่นๆนะครับ เอาเป็นอะไรดี cyberpunk เหรอ โอ้มี cyberpunk ด้วยครับ นี่ครับก็มีเยอะมากนะครับดูแบบทั้งหมดก็ได้นะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับ ส่วนตัวก็ ผมแบบชอบธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่ได้อะไรแบบหวือหวามากมาย นะฮะ เฮ้ย โอ้โห อันนี้เลย แมงมุมอย่างเท่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอื่นๆกันดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีแบบ display นะครับ display อันนี้ก็ อ๋อ เหมือนว่าจะเป็นการปรับขนาดนะครับ ชอบเล็กชอบใหญ่ก็ปรับไปนะครับ อันนี้ก็ขนาด ของตัวเลขนะครับ นี่ ตัวเลขก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการปรับความสูงของตัวเลขนะครับ นี่ครับ ปรับให้มันสูงขึ้นได้นะครับ อุ้ย อันนี้ดีนะ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ เหมือนจะว่าจะเป็น เอ่อ ระยะหรือเปล่า อ๋อเนี่ยนะครับ เหมือนว่าจะเป็นระยะการ เขาเรียกว่าเข้ามาใกล้นะว่าจะให้เห็น เขาเรียกว่า ไอเลือดไหมนะครับผม เหมือนว่าถ้าเราปรับสูงก็คือจะเห็นแต่ไกลเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดนั่นเอง นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ ปิดเลือดเหรอ ลองดูดิ อ๋อ ปิดได้ด้วยนะครับผม ก็คือชอบแบบไหนก็ปรับแบบนั้นนะครับนี่ อ๋อ ไม่ใช่ปิดเลือดนะครับ ถ้าเลือดมันเต็มเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่แสดงนะครับผู้ชม นะ ถ้าเลือดเต็มนะครับ จะไม่แสดงนะฮะ แต่ถ้าเลือดลดเนี่ยนะครับ ก็จะแสดงเลือดขึ้นมานั่นเองนะฮะ โอ้ อันนี้ดีเลยนะ ถือว่ามีอะไรปรับแต่งให้ได้เยอะเลยนะครับ มีอะไรอีกไหมครับ อันนี้ อ๋อ แรนดอมได้นะครับ อันนี้ นี่ครับ แรนดอมแบบ ทุกม็อบจะ เขาเรียกว่าไม่เหมือนกันนะครับ เฮ้ย อันนี้คือดีเลยนะครับ แรนดอมไปเลย นะครับ ทุกม็อบจะได้แบบไม่เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ โอเค นะครับ มันก็ใช้ได้กับทุกม็อบเลยคุณผู้ชมนะครับ ในเกม Minecraft ที่มีม็อบนะครับ ใช้ได้แบบทุกม็อบเลยนะครับ นี่ครับ นี่ นะฮะ นี่ อุ้ย อันนี้โคตรเท่ นี่ Exolus Exolus นะฮะ ก็ใช้ได้ทุกม็อบเลยนะฮะ นี่ครับ ม็อบใหม่ก็ใช้ได้นะครับ โอ้โห อันนี้เท่มากเลยวะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับ Health Bar Pro นะครับผม Add-on นะครับในราคาร้อยนิดๆนะครับผมก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับผมใครที่สนใจก็ลองไปดูได้นะครับผมในตลาดของ Minecraft นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมกับเกม Minecraft การรีวิวแอดออนนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะครับบ๊ายบาย